สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล มาค่ะ เริ่มต้นกันใหม่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคยเน้นย้ำนะคะว่า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคาดเดาคิดวิเคราะห์ไปตามสูตรของแต่ละกูรูของแต่ละสำนักของแต่ละท่านเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ซึ่งเรามาเลือดนักสู้ ลุกให้ไหวไปให้ถึงเส้นชัย เลขเด็ดเหรอมีมาตลอดไม่เคยเข็ดสำหรับเลขเด็ดที่แบบว่าเฮ้ยใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน อาจารย์แอดใต้ฟ้ากลับมาทวงบัลลังก์ความแม่นคืนมาแล้วซึ่งงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์แอดใต้ฟ้าให้เด่นสองวิ่งสองรูดสองก็เข้าไปที่สองหกหกสองนะคะ และสำหรับแนวทางวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ก็บอกมาว่ามันมากเออ บอกว่าไพ่แหละพี่เป้กับมันคือกัน <laughs> ตัวแรกนะคะพี่น้องจ๋าซึ่ง เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอันนี้คือชุดเก่านะอันนี้คือชุดเก่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านจากทุกคนจ๋าและชุดใหม่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเด่นเก้าวิ่งเก้ารูดเก้าเด่นเก้าวิ่งเก้ารูดเก้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด และเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด และเก้าแปด ชอบตามไม่ชอบผ่านขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครเจอฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมนะคะ ก็ คนละใบสองใบหรือใครที่มีแอปเป๋าตังนะคะก็ จิ้มไว้ก่อนนะคะก็กดเอาไว้ก่อนได้นะคะและสำหรับใครที่รอคอยเอกชนไทยบ้านหรือเอกชนโกอินเตอร์ก็ อืม ต้นนู่นแหละให้เขาเปิดเทอมก่อนแล้วค่อยเสียค่าหน่วยกิตนะคะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้เฮงๆปังๆต้อนรับ มาใกล้ปีใหม่เนาะขอให้รวยๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย